เนาะคือถ้าเป็นแต่ก่อนมันจะเป็นขาตั้งแบบนี้แล้วเราสอนก็คือมือหนึ่งเราต้องจับและมือหนึ่งต้องประมาณนี้มันก็จะไม่ได้เพราะว่าเวลาเราสาธิตคือหนึ่งมันก็ต้องมีฐานต้องประคองประคองตรงนี้แล้วตัวนี้จะเป็นใช้ในการบีบประมาณนี้นะคะเวลาแนะนำเนี่ยทั้งสองข้างก็คือเวลาจับประมาณนี้นะคะเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าคือเราจะวางฐานตรงนี้ไม่ได้เพราะเวลาเราสอนคือมือมือหนึ่งก็คือต้องอยู่ฐานแล้วมือนี้ก็คือจะต้องกลายเป็นตัว ซี อย่างนี้แล้วกดลานนมแล้วก็จะเห็นชัดเจนด้วยนะคะลานจะเป็นลานชัดเจนคือเขาก็จะวางได้แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นก่อนหน้านี้ที่เป็นเต้านมแบบ แบบเต้านมของสาวๆมันก็จะดูยากนะคะเพราะว่าลานลานนมมันจะไม่เท่ากันถ้าแบบนี้ก็คือเราวางอย่างนี้เขาก็จะเห็นเรากดแล้วก็บีบปล่อย กดบีบปล่อยคือเขาจะก็คือสามารถฝึกได้แล้วเวลาเราหมุนเขาก็จะเห็นทุกอย่างเวลาเราหมุนใช้เพราะว่ามือในการจับในการวาง และทีนี้นะคือพอเราสอนเสร็จแล้วก็คือก็ให้เขาลองสาธิตอีกทีหนึ่งนะคะตัวนี้นี่แหละตัวนี้ก็จะได้และทีนี้นะ train training ในเหมือนของอสมหรือว่าเจ้าหน้าที่เราที่ที่เหมือนเจ้าหน้าที่ที่จบมาใหม่แล้วมาทำงานที่ห้องคลอดเรา
แม่แม่สูดลมหายใจเขาลึกๆ แล้วก็เบ่งลงก้นนะคะ
คลอดแล้วค่ะคุณแม่
ว้าย Active Beat หมอคะ มี Active Beat ที่ห้องคลอดค่ะ
พี่คะบีบเท่าไหร่แล้วเหรอคะตอนนี้
น่าจะประมาณห้าร้อยแล้วค่ะคุณหมอ
อุ้ย เมื่อกี้ beat เราก็กะเอา มันน่าจะมีถุงตวงเลือดนะ
งานห้องคลอดเราต้องเน้นความปลอดภัย การ safety ที่สุด เพราะว่าเราดูแลทั้งสองชีวิตด้วยกัน นั่นก็คือชีวิตแม่และก็ชีวิตลูกในคราวเดียวกัน การตกเลือดหลังคลอด คือการสูญเสียเลือดมากกว่า ห้าร้อย ซีซี ขึ้นไปจากการคลอดทางช่องคลอด และมากกว่า หนึ่งพัน ซีซี ขึ้นไปในการผ่าตัดคลอด ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญ และก็อันตรายต่อชีวิตของมารดา แต่ป้องกันได้
พาน้องๆในหน่วยงานวิเคราะห์กันว่า เครื่องมือที่เราใช้ตวงเลือดแบบเดิมไม่แม่นยำ เราต้องหาวิธีใหม่ เราต้องการให้เครื่องมือแบบใหม่ของเราเป็นอย่างไร แล้วก็เริ่มลงมือทำและพัฒนามาเรื่อยๆ เริ่มจากการใช้ถุงขุ่นใบเดียว ครั้งแรกก็ยังใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นและใช้กรรไกรตัดเอานะคะ ออกแบบให้มีที่รองเลือดขณะทำคลอด ที่ใส่ก๊อซขณะเย็บแผล ที่รองก้น และที่สอดมือเวลาปูรองก้นมารดา แต่ตอนนี้เราก็พัฒนามาโดยการทำ template สร้างแบบทีเดียวเสร็จ โดย หนึ่ง เริ่มจากการใช้ template สอดเข้าไปในถุง แล้วก็ซีลก้นถุงทีละข้างตามแบบได้เลย สอง ใช้คัตเตอร์ตัดตามรอยด้านบนเพื่อทำส่วนรองก้น ถอด template ออก กางถุงออกด้านข้าง และตลบเข้ามาทำที่สอดมือ และซีลทั้งสองข้าง สาม ตัดส่วนก้นตามแนวทะแยงมุม และนำส่วนที่ตัดออกหนึ่งด้าน นำมาพับเป็นถุง ซีลติดด้านบน มุมขวาเพื่อใส่ก๊อซเวลาเย็บแผล สี่ นำถุงไปติดสเกล โดยมีเส้น alert ที่ สามร้อย ซีซี และ ห้าร้อย ซีซี เป็นเกณฑ์ตกเลือด ส่งอบแก๊ส ซึ่งมีต้นทุนประมาณ ห้า บาทต่อชิ้น ทำเองได้ง่าย ใช้ตวงเลือดในการคลอดทุกครั้ง เมื่อตวงเลือดได้ถึง สามร้อย ซีซี จะเริ่มให้การดูแลแบบ Alert พี พี เอช ตาม ซี พี จี เราตั้งชื่อถุงนี้ว่า Alert Safety Bag ค่ะ คุณค่าของการพัฒนางานพบว่า สามารถคัดกรองและให้การช่วยเหลือผู้คลอดได้ทันท่วงทีที่เริ่มมีการเสียเลือดมากกว่า สามร้อย ซีซี และผู้คลอดได้รับการดูแลตามแนวปฏิบัติ ไม่ต้องส่งต่อการรักษาจากสาเหตุการตกเลือด ทำให้ผู้คลอดปลอดภัย ไม่มีภาวะแทรกซ้อน และไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนานขึ้น เจ้าหน้าที่ที่ทำงานก็ทำงานได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องมาคอยกะประมาณเลือดที่สูญเสียไปจากการไม่มีเครื่องมือตวงเลือดอีกแล้ว ปัจจัยแห่งความสำเร็จคือการหมั่นทบทวนอุบัติการณ์ การทบทวนแต่ละครั้งมันเหมือนกับการต่อภาพจิ๊กซอว์แต่ละตัวที่จะทำให้เราเห็นแกป เห็นช่องว่างของการพัฒนาต่อ เห็นว่าเราควรจะทำนวัตกรรมตัวไหนมาช่วยแก้ปัญหานี้ให้ง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
สุดท้ายเกิดเป็นคุณค่าของงาน เกิดผลลัพธ์ที่มีคุณภาพ จากการร่วมกันทำงานเป็นทีมของพวกเราค่ะ
ชื่อผลงาน มาตรวัดภาวะโภชนาการเด็กไทย ศูนย์ถึงสอง ปี เป็นมาตรวัดความยาวเด็กเล็ก อายุ ศูนย์ถึงสอง ปี ที่มีสเกลสำหรับประเมินบนมาตรวัดได้ทันทีว่าเด็กมีความยาวเหมาะสมตามอายุหรือไม่ มีความเตี้ยหรือสูงกว่าอายุจริง และถ้าทราบน้ำหนักเด็ก ก็จะบอกได้ทันทีว่าเด็กมีรูปร่างสมส่วนอ้วนหรือผอมเกินไปสำหรับแต่ละช่วงวัยทำให้ผู้วัดประเมินสามารถบอกพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูแลเด็กได้ทันที ไม่ต้องไปเปิดสมุดสุขภาพเด็กสีชมพูอีก สามารถใช้งานได้ง่ายทั้งแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ตลอดจนสามารถพกพาไปมาได้สะดวก สำหรับการทำงานในชุมชน เพื่อประเมินภาวะสุขภาพ ด้านโภชนาการในเด็กเล็กตามหมู่บ้านได้ง่าย สะดวก แม่นยำกว่ามาตรวัดแบบเดิมๆ วิธีดำเนินการ โดยการนำค่าน้ำหนักอายุ ส่วนสูงอายุ จากกราฟในสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็ก มาแปลงค่าเป็นตัวเลขแบบตาราง สร้างมาตรวัดภาวะโภชนาการเด็กไทย ด้วยแผ่น พี วี ซี ขนาด สี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร โดยแบ่งออกเป็นสองส่วน แยกเด็กชายสีฟ้า และเด็กหญิงสีชมพู แบ่งสเกลกึ่งกลาง เป็นแนวสำหรับวัดความยาวเป็นเซนติเมตร ละเอียดระดับมิลลิเมตร ตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร สำหรับวัดความยาวเด็กในท่านอน โดยมีขอบสำหรับวางเท้า และวัดขอบบนศีรษะเป็นแผ่นอลูมิเนียมที่ตั้งฉากกับพื้นราบ เพื่อความแม่นยำในการวัดค่านำตารางที่สร้างและออกแบบ พิมพ์ลงบนแผ่น พี วี ซี ในช่วงระดับความยาวต่ำกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร เพื่อให้อ่านค่าและแปลผลได้ทันที นำกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักและส่วนสูงเด็กชายเด็กหญิง มาแปลงเป็นภาพเส้น ขยายให้ได้สัดส่วนกับความยาวจริงตามแต่ละช่วงน้ำหนัก พิมพ์ลงในมาตรวัดความยาวตั้งแต่ระดับ ห้า สิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร เพื่อให้บุคลากรสาธารณสุข อสม ประเมินรูปร่างเด็กว่าสมส่วนหรือไม่ได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ การนำไปใช้ประโยชน์ อสม หมอครอบครัวสามารถดำเนินงานเกี่ยวกับภาวะโภชนาการเด็ก ศูนย์ถึงสอง ปีได้ง่าย สะดวก และรวดเร็วขึ้นในเครื่องมือชิ้นเดียว ขจัดปัญหาเรื่อง อสม สายตาไม่ดี สมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กมีหลากหลายรุ่น ใช้เวลาในการเปิดหาหน้าในการประเมินภาวะโภชนาการนาน รวมทั้งสเกลเล็กแคบ ส่งผลให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการประเมินได้ และ สอง ใช้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารกับผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเด็กที่มีความน่าเชื่อถือ ทำให้เกิดความร่วมมือในการส่งเสริมให้เด็กได้เติบโตอย่างเต็มศักยภาพ และ สาม สามารถวัดความยาวของเด็กเล็กที่ไม่สามารถยืนได้ แล้วนำค่าที่ได้มาประเมินร่วมกับอายุและน้ำหนักที่เมื่อเทียบกับอายุและแปลผล ว่าเด็กมีภาวะโภชนาการอย่างไร ได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ จึงน่าจะขยายผลการนำไปใช้อย่างกว้างขวางต่อไปค่ะ